ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะพ่อตากับลูกเขยทะเลาะกันมีปัญหากันมีปากเสียงกันที่สุดแล้วเนี่ยลูกเขยคว้าปืนแล้วเอามายิงเข้าหน้าอกพ่อตาสองนัดเสียชีวิตเลยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงจุดเกิดเหตุเป็นห้องโถงของบ้านหลังนี้ พ่อตาก็คือนายธรรมนูญอายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้านถูกยิงแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะซึ่งนายธรรมนูญเนี่ยเป็นหัวหน้าศูนย์สาขาพรรคประชาธิปัตย์เขตหนึ่งด้วยผู้ก่อเหตุก็คือลูกเขยค่ะชื่อว่านายเทิดศักดิ์อายุสามสิบเก้าปีหลังจากก่อเหตุขับรถกระบะแล้วก็หลบหนีไป
ครับ
ทีนี้เรื่องราวที่มาที่ไปมันเกิดกันยังไงก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวลูกเขยทะเลาะกับเมียก่อน แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายเมียด้วย ซึ่งพ่อตาเข้าไปห้ามแล้วก็ต่อว่าลูกเขยว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ได้ยังไงหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป สักพักหนึ่งหลานสาวหกขวบก็คือลูกสาวของลูกเขยอะค่ะไปฟ้องพ่อตาบอกว่าตาตาพ่อเคลี้ยง ไอแพด หนูเสียหายเลย พ่อตาได้ยินแบบนี้ยิ่งไม่พอใจอ๋อมาลงกับหลานสาวใช่ไหม
อืม
ก็ไปต่อว่าลูกเขยอีกเท่านั้นล่ะค่ะจุดเลยทำให้ลูกเขยชักอาวุธปืนเก้ามมมายิงใส่ผู้ตายกระสุนเข้าที่หน้าอกด้านขวาแล้วก็แขนซ้ายสุดท้ายเสียชีวิตนะคะพอไปดูประวัติของลูกเขยไม่ธรรมดาเลยเสพยาเสพติดบางทีหึงหวงภรรยาทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำแล้วก็มีอาวุธปืนด้วยนะชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นประจำหลังเกิดเหตุตำรวจจัดชุดไล่ล่าแล้วตอนนี้ยังหนีไปกบดานอยู่ที่พื้นที่ของอำเภอศรีนครินทร์ติดต่อขอมอบตัวแล้วแต่ยังไม่ได้นัดวันและเวลาเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคุณผู้ชมตกลงแล้วจะจับได้ไหมเขาจะเข้ามามอบตัวไหม
ครับ อืม น่ากลัวตรงที่ว่ามีอาวุธปืนด้วย
ความรุนแรงในครอบครัวเลยนะคะ
ครับผม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้